ไปป้าแป้นดีไหมคะพี่น้อง
ไม่ได้
ไปคุยกับป้าแป้นหน่อยจากกรุงเทพค่ะ
ครับ
ป้าแป้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะป้าแป้นบอกว่าซื้อบ้าน เนื้อที่เกินให้รื้อบ้าน คือยังไงคะ
คือว่า ป้าซื้อมาบ้านมาตั้งแต่ปีสี่สามค่ะ แล้วทีนี้อยู่ๆเมื่อสองสามเดือนนี้ เจ้าของคนเก่าอ่ะเขาก็บอกว่าบ้านป้าน่ะ มันเกินไปในที่เขาห้าสิบเซน เขาก็จะมารังวัดนี่เขาส่งรังวัดมาแล้ววันที่ยี่สิบหกเนี่ย เขาจะรังวัด
อืม
อ่า แล้วป้าจะทำยังไงได้บ้าง และป้ามีปัญหาสองอย่างนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยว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 
บ้านเขา
ค่ะ
ป้าครับเอาเอาทีละเรื่องเอาทีละปัญหานะ
เอาทีละอย่างก่อนเนาะ ค่ะ
จ้ะจ้ะ
เออจะได้ไม่ข้ามไป ป้าซื้อป้าซื้อมาจากคนที่ว่านี้ไหมหรือคนอื่น
คนนี้ค่ะ คนนี้แหละค่ะ
ซื้อจากคนที่ว่าเราล้ำเขาห้าสิบเซนนี่ใช่ไหม
อะไรคะ
ป้าซื้อที่ดินแปลงนี้จากคนที่กล่าวหาเราว่าเราล้ำเขาใช่ป่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
รายเดียวกันเนี่ยนะเราซื้อจากเขาแล้วเขา
ค่ะมันบ้านด้วยบ้านด้วยที่ดินด้วยค่ะ
ซื้อบ้านพร้อมที่ดินจากนายก แล้ววันนี้นายกก็มากล่าวหาเราว่าเราล้ำเขาไปห้าสิบเซนใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
ป้ามันมีรั้วไหมปัจจุบันเนี่ย
มันไม่มีรั้วมันเป็นบ้านเลย เป็นกำเป็นกำแพงตัวบ้านเลย คือว่ามันเหลือที่จากฝั่งซอยนะคะมาประมาณสามเมตร แล้วเขาได้มาปลูกมาทำเพิงติดกับบ้านชั้นหลังจากที่เขาเขาไม่มีที่อยู่แล้วนะคะเขามา
อืม อืม อืม
ติดเพิงไปติดที่ที่รั้วที่บ้านดิฉันเลย และไอ้
อืม
บ้านหลังนั้นน่ะ มันเป็นมันมีหน้าต่าง แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถที่เปิดหน้าต่างได้เลยก็เอาตรงนั้นไปเป็นที่พัก
ก็ไปติดของเขา
อ๋อ
ไปติดเขาใช่ไหม
เขามาติดเราค่ะ
เขามาทำติดที่เราแล้ววันดีคืนดีก็มากล่าวหาว่าเราล้ำที่เขาไปใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ อ่าและเดี๋ยวขอโทษอีกทีนะและด้านหลัง ด้านหลังมันก็ติดซอยเหมือนกัน บ้านหลังเรามีประตูเขาก็ผัวเขาก็มา
ป้าครับป้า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 เอา
จ๋าจ๋า
คุณป้า
เอาเอา
จ๋า
ต้องเอาอืม
ช่วงไอ้ช่วงล้ำเนี่ยเอาที่เฉพาะช่วงล้ำเนี่ยไอ้ตรง
ค่ะเอาที่มี
อ่าจ๋า
อื่นไม่เอา
ปัญหาเนาะ
จ๋าจ๋า
เออไอ้ช่วงล้ำเนี่ยไอ้ช่วงล้ำที่บอกว่าเราเปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ก็ไปติดเขาเนี่ยนะ
เออ
ค่ะ
เพราะเขามาสร้างติดเราถูกไหมเขามาสร้างมาติดเราพอสร้างมาติดเราปั๊บ
ค่ะ ค่ะธรรมดาป้าเปิดได้ค่ะ
เออพอเขาสร้างมาติดเราปั๊บอ่าเราก็เปิดไม่ได้เพราะเขามา
อืม
จ้า
ติดวันดีคืนดีก็มา นอกจากว่าเขามาสร้างติดเราแล้วยังบอกว่าเราล้ำเข้าไปอีกถูกไหม
จ้า
โอเค
อืม ค่ะ
ก็ป้าแป้ป้าแป้นอยู่เขตไหนครับเนี่ย
ของกรุงเทพ
อยู่บางซื่อจ้า
เขตบางซื่อ
จ้ะ วงสว่างเจ็ดค่ะ
ป้าลองให้เขตบางซื่อเนี่ยทางฝ่ายโยธาเขตบางซื่อมาตรวจสอบบ้านหลังนี้ว่าว่าเขาสร้างถูกต้องไหมเขามาสร้างติดบ้านป้าเนี่ยมันไม่ได้นะนี่ประการที่หนึ่งก่อนนะประการที่หนึ่งก่อนนะมาสร้างอะไรที่มาไม่ขออนุญาตและมาสร้างติดบ้านป้ามันไม่ได้ของป้าเป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
เป็นบ้านเดียวจ้ะ
เออเพราะฉะนั้นใครจะมาติดมาถึงกำแพงรั้วเราบ้านติดกับผาผนังบ้านเรานี่มันไม่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ผิดเนาะ
มันจะต้องมันจะต้องมีแนวแนวกำแพงหรือแนวร่นระหว่างบ้านต่อบ้านไม่ใช่ว่า
อืม ต้องมีระยะห่าง
บ้านคุณกับบ้านผมอยู่ติดคุณมาสร้างมาติดกำแพงบ้านผมไม่ได้เด้ไม่งั้นเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
เจาะบ้านเขาก็ทะลุบ้านเราถูกไหมป้า
ค่ะ
เออไม่ได้นะอันนี้ประการที่หนึ่งเพราะฉะนั้นใครมาสร้างอะไรมาติดกำแพงบ้านของเราแจ้งให้สำนักงานเขตบางซื่อมาตรวจสอบนี่ประการที่หนึ่ง
อืม
ประการที่สองวันที่เขาจะมารังวัดวันที่ยี่สิบหกนี้นะ
ค่ะ
ก็มารังวัดไปไม่เป็นไรพอมารังวัดแล้วป้าจะได้ทราบว่า เราล้ำหรือไม่ล้ำถูกไหมป้า
จ้ะ
วันนี้มันเป็นเพียงข้อกล่าวหาของเขาว่าเราล้ำไปห้าสิบเซนครึ่งเมตร
จ้ะ
ทีนี้พอเขามารังวัดแล้วมันจะได้รู้ว่าล้ำหรือไม่ล้ำ
อืม
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าไม่ล้ำทุกอย่างจบถูกไหมป้า
จ้ะ
แต่ว่าไอ้ที่มาทำติดกำแพงบ้านเรานี่ให้เขตเขาตรวจสอบนะ
ค่ะให้เขาตรวจสอบก่อน
เออคนละเรื่องนะ ส่วนที่สองถ้าเกิดว่าล้ำ
อืม
ถ้าล้ำ ป้าสู้เลยเพราะป้าซื้อมาจากเขาป้าสู้เลยเพราะสี่สามมาจนบัดนี้ล้ำใช่ฉันล้ำและฉันคุ้มฉันฉันล้ำฉันเป็นเจ้าของ
ค่ะ เออ
แสดงความเป็นเจ้าของก็ครอบครองปรปักษ์สู้ป้าชนะขึ้นศาลป้าชนะได้ที่ดินอืมไม่ต้องย้ายไปไหนอะ
เกินสิบปีเนาะ จ้ะนะป้านะ
แต่ว่าถ้าเขาฟ้องมาบอกไอ้ถ้าต้องให้เขาเขาฟ้องเอาเพราะฉันซื้อจากเธอมาเนี่ยแล้วฉันก็ครอบครองมาแล้ววันนี้บอกว่าฉันบุกรุกไม่ใช่ฉันบุกรุกจริงใช่ถ้าอย่างนั้นฉันบุกรุกจริงแต่แสดงความเป็นเจ้าของเปิดเผยแสดงความเป็นเจ้าของครอบครองปรปักษ์ป้าสู้ประเด็นนี้ถ้าฟ้องมาป้าหาทนายความไปสู้ชนะป้า
ค่ะ อืม ค่ะ